สวัสดีครับเบ้าน้อยเบ้าเกตมื้อนี้ว่าจังไดครับผมได้เวลายามเบ็ดเนาะครับผม
แม่นครับแม่นครับ
ก็มานอนอยู่ทงอยู่ทาครับกับน้องกับนุงนะครับ มื้อนี้ก็สิไปครับเบ้าน้อยเบ้าเกตนะครับสิพายามเบ็ดและเบ้าชายศรีเกษครับผมไปเฮาไปยามเบ็ดกัน
ผม
สิมานหรือบ่มานรุ่นน้ำกันเด้อครับพี่น้อง นะครับ ครับผมไปเฮายามเบ็ดกันโอ้ยบักใหญ่เลยครับพี่น้องพูดล่ะ โอ้มันครับพี่น้องเบิ้ง เห็นบ่ครับคุณน่ะบักใหญ่เลย ครับมาเบิ้งครับพี่น้องมาลุ้นเบิ้งน้ำกัน สิได้นะครับมื้อนี้ หนึ่งตัวแล้ว นะครับปลาไหล ตัวที่สองตัวนี้ตัวใหญ่ครับ บ่เคยใส่อีหลีครับพี่น้องครับแล้วก็ เพื่อสิเบิ้งทำเลอาจสิบ่หัวมันนะครับ ใหญ่เลยครับ โอ้มันยังสิเบ็ดนี่บ่ อาด ครับ คุณนะครับ เอาเบิ้งตัวให้เพิ่นเบิ้งตัวมันดูครับเปิดไปเบิ้งเปิดเบิ้ง อู้ ไอ้นี้ครับคุณนะครับ เอาครับพี่น้อง
โอ้เลยครับโอ้เลยโอ้เลย
เอาเลย โอเคเอา
ครับ
เปิดอยู่เปิดเอา
โอ้ย
อยู่ อ่านเห็นบ่น่ะ นั่นละนั่นละ นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่
ปลาค่อยใหญ่ครับดูครับ ใหญ่ปานไหนครับ
ใหญ่ครับปลาคอใหญ่
ไม่ตะลุ่นซ้ำนี่ครับ
โอ้เจ้านี่ก็ได้ปนอยู่ครับ
ไปปนอยู่ครับนี่ละปน
ครับนี่ละปน นี่ละครับนี่ละปนนะครับ